สวัสดีครับ ท่านผู้ปกครองนักเรียนแล้วก็ลูกๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ ผมคุณครูชัยวัฒน์สุวรรณโคตรศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงครับ
สวัสดีค่ะ คุณครูตั้นหรือคุณครูบัวผันช่างปันนะคะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครู
ครับวันนี้นะครับหลังจากที่พวกเราไม่ได้เจอกันนานนะครับ ลูกๆของคุณครูอยู่ไหมครับ หลังจากที่พวกเราปิดเรียนในสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ปิดมานานนะครับวันนี้คุณครูก็มีชิ้นงานนะครับที่จะมาพาเด็กๆได้ลงมือทำนะครับ เป็นการ ฝึกทำชิ้นงานนะครับในหน่วยจัดประสบการณ์ วิทยาศาสตร์น่ารู้แล้วก็หน่วยจัดประสบการณ์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นการทำชิ้นงาน เพาะถั่วงอกนะครับ เด็กๆรู้จักถั่วงอกไหมครับ ครับถ้าเด็กๆรู้จักถั่วงอกแล้วก็เคยกินถั่วงอกไหนใครเคยกินถั่วงอกบ้างยกมือขึ้นนะครับ เรารู้หรือยังว่าถั่วงอกที่เรากินเข้าไปทุกวันรับประทานเข้าไปทุกวันเนี่ยมันเกิดมาจากอะไร อย่างเช่นเราทานข้าว ข้าวมันเกิดมาจากอะไรเกิดจากเม็ดข้าวนะครับแต่วันนี้ถั่วงอกเด็กๆจะได้มาเรียนรู้กับคุณครูนะครับ คุณครูจะพาเด็กๆฝึกนะครับฝึก เพาะถั่วงอกเพาะถั่วงอกไว้ กินเองทำประกอบอาหารในครอบครัวได้นะครับแต่เราต้องฝึกจากชิ้นเล็กๆก่อนนะครับแล้ววันนี้คุณครูก็มี คุณครูตั้นหรือคุณครูบัวผันของเด็กๆนะครับ มาเป็นโค้ชนะครับมาเป็นโค้ช พาเด็กๆฝึกทำชิ้นงานแล้วเด็กๆก็ ลองฝึกทำ แล้วก็เอาชิ้นงานมาส่งคุณครูคุณครูคิดว่าอีกไม่นานนะครับเราคงได้เจอกันคิดว่าคงจะได้มีการเปิดเรียนอย่างปกตินะครับหลังจากที่สถานการณ์โควิด มันได้ผ่อนคลายลงนะครับมาเข้า ชิ้นงานของเรานะครับการเพาะถั่วงอกนะครับกับคุณครูตั้นนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆนะคะ วันนี้อย่างที่คุณครูโต้งบอกนะคะ ว่าเราจะมาเพาะถั่วงอกกัน คุณครูจะแจกอุปกรณ์พวกนี้
อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างครับคุณครูตั้น
ให้ ก็มีอันนี้จะเป็นแก้วพลาสติกนะคะแก้วพลาสติกเราหา
แก้วพลาสติกอันนี้เรายังไม่เจาะนะครับเราเจาะต้องเจาะรูไหมครับคุณครูตั้นครับ
ค่ะ ยังไม่เจาะก็ได้ค่ะ
อ๋อไม่เจาะก็ได้นะครับ
ถ้าเราไม่เจาะรูก็ได้ค่ะเราจะมีวิธีเพาะอีกแบบหนึ่งแล้วที่สองก็คือกระดาษทิชชู่นะคะนี่กระดาษทิชชู่ที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็สามเม็ดถั่วงอก
เม็ดถั่ว
เม็ดถั่วเขียวค่ะ <laughs> อันนี้ก็เรียกว่าเม็ดถั่วเขียวนะคะอันนี้
เขียวนะครับ ถั่วเขียวแต่ว่าเวลาเราไปเพาะมันก็เกิดขึ้นมาเราเรียกว่าถั่วงอกนะครับทีนี้เด็กๆก็รู้แล้ว
ใช่ค่ะ อันนี้ถ้าเราจะ ดัดแปลงเป็นแบบหนึ่งก็คือเราเพาะให้มันเป็นถั่วงอกขึ้นมาแต่ถ้าเราจะกินแบบนี้เราก็สามารถไปต้มถั่วเขียวนะคะถั่วเขียวต้มน้ำตาลที่เราทำเป็นขนมหวาน
ทำเป็นขนมหวานได้
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆเพาะใส่ในพลาสติก แบบนี้นะคะ
ในถ้วยพลาสติกนะครับคุณผู้ท่านโอเค
ในถ้วยพลาสติก ก่อนที่เราจะเพาะเรานำเม็ดถั่วงอกของเราเนี่ยไปแช่น้ำไว้นะเอาถั่วเขียวโทษทีนะคะคุณครูตั้นพูดผิดทุกทีเลยครูโต้ง
เม็ดถั่วเขียวนะครับเม็ดถั่วเขียวของเรา ครับ
เราต้องนำเม็ดถั่วเขียวของเราเนี่ยไปแช่น้ำก่อนนะคะเพื่อให้เม็ดมันได้พองตัวขึ้นมาเพราะว่าจะได้ดูดซับน้ำเวลาเรามาเพาะมันจะได้เกิดง่ายนะคะ
เราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ครับในการแช่น้ำนะครับ
ปกติก็
คุณครูตั้น
6 ถึง7 ชั่วโมงก็ได้ค่ะครูโต้งแต่ถ้าเราเพาะตอนเย็นตอนที่เรากินทานข้าวเสร็จตอนเย็นเราก็เพาะทิ้งไว้ตอนเช้าเราค่อย
อ๋อ6 ถึง 7 ชั่วโมง ครับ แช่น้ำไว้ก่อน
ค่ะแช่น้ำไว้จนถึงเช้าเราก็ค่อยเริ่มมาเริ่มเพาะตอนเช้าก็ได้อันนี้คุณครูแช่ไว้แล้วนะคะแช่ไว้แล้วข้ามคืนมันจากนี้ทีนี้คุณครูจะพาเด็กๆเตรียมนะคะอันนี้เอาภาชนะวางไว้เราก็เอานำกระดาษทิชชู่นะคะกระดาษทิชชู่เราจะเกี่ยวจากม้วนทำเป็น
เป็นแผ่นนะครับคุณครูท่านครับ
แผ่นค่ะ นิดนึง 4-5 แผ่นเราก็จะเอาไปชุบน้ำ
ชุบน้ำก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะคุณครูต้องลองทำดูด้วยนะคะ
เดี๋ยวคุณครูโต้งก็จะทำอีกชิ้นหนึ่งนะครับคุณท่านก็ทำอีกชิ้นหนึ่ง
ค่ะ แล้วเราก็วางใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ
ง่ายๆนะครับเด็กๆก็ทำได้นะครับ
ไม่ต้องบีบน้ำออกนะลูกไม่ต้องบีบน้ำออกนะให้มันชุ่มๆน้ำจะได้แบบนี้นะทีนี้คุณครูโต้งคะเราก็เม็ดถั่วงอกที่เราแช่ไว้มัน ข้ามคืนที่เราแช่ไว้แล้วมาโรยเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ โรยเข้าไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ จะมากน้อยเท่าไหร่ก็ดูภาชนะที่เราเตรียมไว้ว่ามัน ใหญ่หรือเล็กขนาดไหนคุณตุ๊กครูโต้งโรยลงไปตรงนี้ค่ะ
ต้องโรยลงไปใช่ไหมครับ อันนี้ต้องเว้นระยะห่างไหมครับหรือว่ายังไงครับครูตั้นครับ
ไม่เป็นไรค่ะครูโต้ง
อ๋อไม่ต้องเว้นระยะห่างเนาะ
หนาหนาหนาหรือบางเวลาถั่วงอกเราเกิดถ้ามันบางเวลาถั่วงอกเราเกิดมันก็จะต้นสวย
อ๋อก็จะต้นอวบนะครับต้นอวบ
ค่ะต้นอวบต้นสวยแต่ถ้ามันถี่เกินไปถั่วงอกเรามันก็จะเบียดกันขึ้นนะคะ
มันไม่เบียดกัน ครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเราก็นำกระดาษทิชชู่เหมือนเดิมละค่ะครูโต้ง
ครับ
ค่ะกระดาษทิชชู่มา
แช่น้ำอีก
แช่น้ำอ
อ๋อคีรับผม
กค่ะให้มัน สะเด็ดน้ำนิดนึงไม่ต้องไปบีบมันนะคะเราก็เอามาปิดไว้ตรงที่ภาชนะที่เราใส่เม็ดถั่วงอกไปแล้ว
อันนี้เอาลงไปในน้ำนะครับจุ่มน้ำก่อนนะครับ
ครูโต้งลองทำดูค่ะ
ลูกๆของคุณครูทำได้นะครับทำได้ง่ายมากนะครับง่ายมาก แล้วก็เอามาปิดข้างบนใช่ไหมครับโอเค
ใช่ อันนี้จะเป็นที่เสร็จแล้วนะคะอันนี้เสร็จแล้วเราก็ปิดแต่ถ้าเราอยากทำหลายชั้นก็ได้นะคะครูโต้ง
อ๋อครับผม
เราก็เอาเม็ดถั่วงอกมาโรยลงไปอีกแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาจุ่มน้ำทับอีกทีนึงมันก็จะได้เป็นอีกชั้นหนึ่งแต่อันนี้เราให้เด็กๆดูแค่ชั้นแรกก็พอทีนี้อันนี้ไม่ต้อง
ทับอีก ชั้นหนึ่งโอเคครับ
รดน้ำนะลูกนะเราทิ้งไว้สัก2 วัน หรือเราจะมาหมั่นดูก็ได้เอามือจิ้มดูก็ได้ว่า ทิชชู่ของเราเนี่ย
มันมีความชื้นไหม
มันมีความชื้นไหมมันแห้งหรือยังแต่ถ้ามันไม่มีความชื้น
อ่า ก็ต้อง
ถั่วงอกมันก็งอกไม่ได้นะคะเพราะว่าถั่วงอกมันต้องการน้ำ
ครับ
ในการเจริญเติบโตเราก็ต้องรดน้ำค่ะคุณโต้ง
ลดน้ำนะครับใช้ง่ายๆนะครับจาก
ขวด
ขวดพลาสติกที่เราใช้แล้ว
ดื่มน้ำมาเจาะรู
สามารถมาทำประโยชน์ได้นะครับ
ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ
อ่านี่
ถ้าใส่เยอะเม็ดถั่วงอกเรามันจะเน่าค่ะ
ครับ
นี่เสร็จแล้วนะคะทีนี้ ผ่านไป
นอกจาก เพาะใส่ ถ้วยพลาสติกเรายังสามารถใส่ตะกร้าได้ใช่ไหมคุณครูตั้น
เรา ตะกร้าเราก็ใส่ได้นะคะตะกร้านี้มันจะเป็นรูใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ตะกร้าจะเป็นรูเราก็เพาะใส่ได้แต่เราจะเอากระดาษทิชชู่ที่ยังไม่แช่น้ำมาวาง ไว้นะคะคุณโต้งแล้วเราก็เอาเม็ดถั่วงอกที่เรา
ครับ อ๋อ
แช่น้ำไว้นั่นแหละเรามาโรยเหมือนเดิม ค่ะโรยให้มันเต็มเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้ต้องปิดไหมครับต้อง
ปิดค่ะ
ทิชชู่
ใช่ค่ะ
จุ่มน้ำแล้วก็ไปปิด
ไปปิดไว้เหมือนเดิมค่ะอันนี้แล้วแต่ปริมาณที่เราจะใส่เราก็เอาทิชชู่เหมือนกันค่ะ
ปิดเหมือนเดิมนะครับ
มาปิดไว้ ปิดไว้แบบนี้นะคะ
แล้วก็ลดน้ำได้
แบบนี้ได้ไหมคะได้แต่จะเกิดไหมคะอย่างเราต้องรดน้ำให้มัน
ลดน้ำให้มันชุ่ม
ชุ่มน้ำเราอาจจะมีภาชนะรองนะคะ รดน้ำให้มันชุ่มให้มันเปียก ผานไปสักพักอันนี้มันจะแห้งเร็วนะคะเพราะว่าข้างล่างมันมีรูใช่ไหมคะ
สั่ ครับ
ทิชชู่มันก็จะแห้งเร็วเราก็จะหมั่นมาลดน้ำบ่อยๆก็ได้
แล้วทีนี้คุณครูตั้นครับ เวลาที่เราเพาะแล้วแบบนี้เราตั้งไว้ ในที่โล่งหรือว่าเราต้องไปเก็บไว้ที่ไหนครับ
เอาเก็บไว้ที่ไม่มีแสงค่ะถึงจะดีเพราะว่าถ้ามันที่โล่งโดนแสงมันจะการงอกของถั่วงอกมันจะไม่ดีเท่าที่ควรเราต้องเก็บไว้ที่อากาศแสงมันอาจจะไม่
อ๋อเด็กๆต้องเอาไปเก็บไว้ ที่มีแสงน้อยใช่ไหมครับแสดงว่าเขาไม่ชอบแสงนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ เด็กๆคุณครูคิดว่าเด็กๆคงทำได้นะลูกนะ
มันก็
เดี๋ยวคุณครูจะแจกอุปกรณ์แบบนี้ กับเม็ดถั่วงอก
ให้เด็ก
กับกระดาษทิชชู่ไปให้เด็กๆลองเพาะดูที่บ้านนะคะของใครที่เพาะเสร็จแล้วส่ง รูปให้คุณครูด้วยนะลูกนะส่งรูปให้คุณครูแล้วอันไหนที่มันเกิดแล้วก็ส่งรูปให้คุณครูตั้นกับคุณครูโต้งดูด้วยนะคะคุณครูจะได้เอามาให้เพื่อนๆดูตอนที่หนูเปิดเรียนมาใช่ไหมครูโต้ง
คิดว่าใกล้จะได้เปิดแล้วนะครับลูกเดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันนะครับ
จะได้เป็นผลงาน ทีนี้ ครูตั้นไปเพาะถั่วงอกมาที่บ้านแล้วอยากให้เด็กๆรู้ว่าถั่วงอกที่มันเกิดขึ้นมามันเกิดมายังไงนะคะมีลักษณะยังไง
มันจะมีหน้าตาเป็นยังไงคุณตั้น
แอนนี่นะคะถั่วงอกที่คุณครูเพาะแต่คุณครูไม่ได้เพาะใส่ภาชนะแบบนี้นะคะพอดีคุณครู มีแก้วเหมือนแก้วน้ำที่เราไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมลูกเหมือนแก้วน้ำเนี่ย เราเพาะใส่แก้วนี้ก็ได้นะลูกนะมันจะเกิดมาแบบนี้ถั่วงอกมันจะเป็นแบบนี้นะลูกนะเราสามารถ เก็บขึ้นมาได้
เอาไปประกอบอาหารได้
ไปประกอบอาหารไปทำอะไรใส่อะไรพี่กุโต้งใส่ก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะผัดถั่วงอกใส่หมูก็ได
เป็นผัดถั่วงอกก็ได้เป็น ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ขนม้จีนได้หมดนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ที่มันสำเร็จแล้วนะคะหนูๆเดี๋ยวคุณครูอยากรู้ว่าถั่วงอกของใครจะเกิดได้ดีแล้วก็ได้สวยส่งมาให้คุณครูดูได้เลยนะคะของคนไหนที่เกิดแล้วคุณครูโต้งมีอะไรคุยกับหนูๆเด็กๆของเราอีกไหมคะ
ครับ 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 เด็กๆที่อยู่บ้านนะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมต้องหมั่นล้างมือล้างมือบ่อยๆนะครับถ้าหนูออกนอกบ้านก็อย่าลืมใส่แมสนะครับอย่าลืมใส่แมสอันนี้สำคัญมากนะครับเด็กๆต้องรักษาสุขภาพไม่นานเราก็จะได้เปิดเรียนก็จะได้เจอกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็
ค่ะ
ขอพบกับเด็กๆเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะไปเตรียมชิ้นงานไว้ให้
ชิ้นต่อไปถ้าเด็กๆเดี๋ยวนะคะครูโต้งถ้าเด็กๆทำชิ้นนี้ถั่วพ่อถั่วงอกชอบคุณครูมีชิ้นงานชิ้นต่อไปให้เด็กๆดูด้วยว่าจะได้ทำอะไรต่อไปเด็กๆทำแล้วส่งให้คุณครูนะคะอย่าลืมนะคะ
เด็ก ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ